วันนี้จะพามาอบแซลมอนค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาโรยด้วยเกลือป่นนะคะ วันนี้เรามีกุ๊กมาทำให้กินค่ะ Kokki tulee tekee ruokaa minulle tänään. แล้วก็ใส่พริกมะนาว อันนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าพริกมะนาว เป็นพริกไทยค่ะ แต่ไม่รู้เป็นชื่อภาษาไทยเป็นอะไร Sitruunapippuri โอเค ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปอบนะคะ ที่ไฟ 200 องศาเซลเซียส เราจะมาดูว่า น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนอบเสร็จกันเลยนะคะ วันนี้พามาทำซอสเห็ดค่ะ จะเป็นซอสเห็ด เป็นซอสครีมนะคะ ซอสครีมเห็ด ตอนนี้เราก็ใส่ เปิดไฟแล้วก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ วันนี้เราต้มมันฝรั่งด้วยค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็นำมาต้มเลยค่ะ พอเนยละลายแล้ว เราก็ใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เนยกับแป้งสาลี ก็ชิดกัน แล้วก็ใส่ครีมสำหรับทำอาหารนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ
Eikä mene tuota kermaa niin kauhean paljon tuohon.
ใส่น้ำลง ไปด้วยค่ะนิดหนึ่ง
Vähän vettä, niin tulee terveellisempi tästä. No niin, ja
ใส่น้ำลงไปเพื่อไม่ให้ครีม
nyt annetaan sen muhinoida vähän aikaa siinä ja sen jälkeen sitten kuulotetaan nuo sipulit ja sienet.
ข้นเกินไปค่ะ ครีมซอสที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ พอคนให้เข้าที่กันแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มกระทะใหม่ค่ะ จะมาคั่วส่วนผสมอื่นเข้ากันใหม่ค่ะ ใส่มาการีนลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดมันปูของฟินแลนด์นะคะ Mikä tämä sieni? กันตะเลนี่
Kantarelli.
เห็ดมันปูอันนี้เอาแช่แข็งไว้ค่ะ
Sipulit laitetaan sinne.
ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ
Pannaan myös valkosipulitkin meidän kasviksiin kastikkeeseen.
จากนั้ นก็ใส่เป็น กระเทียมสับค่ะ
Tulee lämpi maku siihen.
ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกหอมแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะเอามาใส่ ซอสครีมที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เราทำพักไว้ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ โอเค จากนั้นเราก็มาคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ จะปรุงด้วย เกลือแล้วก็พริกไทยดำ แล้วก็จะเป็น พริกไทยมะนาวอะค่ะ ที่เราใส่กับ อะไรนะ ที่เราใส่ในปลาแซลมอนเมื่อกี้ค่ะ
Kastike on vaalea, kermainen. Sitten laitamme vähän vielä maustetta, eli musta pippuri, hieman suolaa ja vähän vaikka sitruunapippuria siihen vielä. Sitten vähän suolaa.
ปรุงเลยค่ะ ใส่เป็นเกลือป่นค่ะ
Hieman mustapippuria. Saadaan vähän väriä tähän hommaan.
พริกไทยดำค่ะ
Sekoitellaan nyt hieman sitä vielä sitten.
แล้วก็จะใส่เป็น พริกไทยมะนาวค่ะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยว่าอะไรมันเป็น ซิตรูนา
Sitruunapipppuri käy myös, kun vähän laittaa, niin ihan hyvin tää.
ปิปปุริ น่ากินแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาเลย ว่าตัวสุดตัวเลย
Joo, sitruunapippuri antaa tosi hyvän tuoksun. Ja sit meillä on tuo kala vielä tuolla uunissa. Niin kastike alkaa olla valmis, kun vaan perunat on kypsät. Niin siitä päästään.
ตอนนี้ก็รอแค
Oo. Kala.
่ อะไรนะ มันฝรั่งสุกแล้วก็ ปลาแซลมอนค่ะ ตอนนี้อบอยู่
No niin. Tää voi jäädä tähän sitten mienolle lämmölle vielä vähän niin kuin sille olemaan. Ja sitten vaan odotellaan perunoiden kypsymistä ja kalan valmistumista.
ตอนนี้ซอสครีมของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็รอแค่ มันฝรั่งสุกแล้วก็ แซลมอนสุกแค่นั้นก็พร้อมอร่อยแล้วค่ะ มาดูกันตอนที่ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกพร้อมกินแล้วค่ะ อันนี้ปลาแซลมอนค่ะ สุกแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ซอสครีมค่ะ เป็นซอสเห็ด ซอสครีมเห็ด อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งต้มค่ะ โอเคค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ มากินกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งค่ะ ต้มไว้ เอาสักหนึ่งชิ้นก่อนค่ะ มันใหญ่ ตักราดซอสเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอสที่เราทำไว้เมื่อกี้ ค่ะ หน้าตาก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Noy Ma Share ค่ะ วันนี้จะพามากิน มันฝรั่ง แล้วก็จะมี ซอสครีมค่ะ ซอสเห็ดครีม แล้วก็จะมีเป็นปลาแซลมอนอบค่ะ ตอนนี้เราใส่นี่แล้วนะคะ มากินกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นานๆทำกินทีค่ะ ส่วนมากจะกินแต่ปลาร้า กินแต่ส้มตำ อร่อย ร้อนๆเลยค่ะ กลมว่ะ
Hyvä.
ได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ครีม ซอสครีม สักหน่อย ทุกวันกินแต่อาหารไทยวันนี้เปลี่ยนมากินอาหารฝรั่งบ้างค่ะ เผื่อทุกคนเบื่อแล้วอาหารไทย อยากกินอาหารฝรั่งบ้าง สำหรับวันนี้ก็พามาอบแซลมอนค่ะ แล้วก็พามาทำปลาแซลมอนอบ แล้วก็เป็นซอสครีมเห็ดค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วอย่าลืมกด Subscribe ติดตามใน Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ชื่อ Noy Ma Share เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ กดเลยได้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ